ถ้าภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหวัดนะครับภูมิแพ้หรือแม้แต่โควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนๆเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะติดน้อยกว่า เชื้อโควิดเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 เนาะมันมีการกลายพันธุ์มาประมาณ 4-5 สายพันธุ์แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิด แล้วตอนนี้นี่ก็มันก็คือกลายพันธุ์เป็นโอไมครอน ซึ่งได้ข่าวว่าตอนนี้มันติดง่ายมากโดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบ face to face อย่างนี้นะมันผ่านทางอากาศ อาจจะแบบว่าใช้แอร์ตัวเดียวกัน หรือว่า ล่าสุดเนี่ยคืออยู่ ที่โรงแรมเดียวกันกักตัวที่โรงแรมเดียวกันนะไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะก็ติดกันได้ครับ ดังนั้นมันเป็นอะไรที่ป้องกันยากมากๆเลย ภูมิคุ้มกันของคนเราเนี่ยมันมี 2 แบบนะครับ แบบหนึ่งเนี่ยคือ specific immunity หรือว่าภูมิคุ้มกันเฉพาะเจาะจง การฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือการเอาเชื้อชนิดใดชนิดหนึ่งเข้าไปในร่างกายเพื่อร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อเชื้อชนิดนั้นนะครับ ปัญหาก็คือเมื่อเชื้อมันกลายพันธุ์เนี่ยวัคซีนที่เราได้รับเนี่ยมันก็ไม่ได้กลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆที่มันเปลี่ยนไปแล้ว แต่อีกแบบหนึ่งก็คือภูมิคุ้มกันแบบ unspecific immunity หรือภูมิคุ้มกัน โดยรวมนะครับ อันนี้เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือแม้แต่ อาหารเสริมบางตัวอย่างเบต้ากลูแคนที่มี งานวิจัยว่ามันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้เนี่ยไอ้แบบนี้เป็น unspecific immunity คือถ้าภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหวัดนะครับภูมิแพ้หรือแม้แต่โควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนๆเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะติดน้อยกว่า มีความเสี่ยงน้อยกว่า หรือแม้แต่ติดแล้วเนี่ย ก็หายได้เร็วกว่าครับ